อันนะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลสายๆเที่ยงๆแบบนี้กันต่อนะโอ้โห เหมือนว่าเนย์ม่าจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับให้เงินริชาร์ลิซอนครับไป 30,000 ยูโรครับเพื่อให้ไปลบรูปใบหน้าของเขาที่อยู่ในแผ่นหลังของริชาร์ลิซอนออกซะเพราะว่าริชาร์ลิซอนครับแอบไปสักนะมีทั้งรูปเขาแล้วก็รูปของโดอ้วนรวมไปถึงเนย์ม่าอยู่บนแผ่นหลังเขาด้วยนะครับมาดูกันหน่อยมาฟังกันเลยนะเราต้องบอกว่าตัวตึงลอนดอนอย่างริชาร์ลิซอนเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยกับทัพบราซิลในศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้แต่น่าเสียดายที่บราซิลไปไม่ถึงฝั่งฝันครับตกรอบก่อนรองชนะเลิศไปนะ หลังจากนั้นครับหลังจากที่บราซิลตกรอบครับริชาร์ลิซอนตัวตึงลอนดอนเนี่ยยิงไป3ประตูในฟุตบอลโลกครั้งนี้ก็จริงนะครับเขาได้สร้างความฮือฮาอีกแล้วเมื่อเขายอมสละแผ่นหลังของตัวเองครับสักรูปใบหน้าของเนย์ม่ารวมไปถึงโรนัลโดอ้วนนะครับซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงประสบการณ์จริงๆนะครับแล้วก็มีรูปหน้าตัวเองอยู่ตรงกลางด้วยสำหรับริชาร์ลิซอนนะครับถ้าเราสังเกตแผ่นหลังนี้นะครับหน้าทางฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นของโรนัลโดอ้วนตำนานของบราซิลตรงกลางจะเป็นตัวของริชาร์ลิซอนเองรวมไปถึงด้านขวานะครับจะเป็นหน้าของลูกพี่เนย์ม่านะ แล้วพอหลังจากที่เนย์ม่าได้เห็นรูปสักรูปนี้บนแผ่นหลังของริชาร์ลิซอนเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่นะครับรู้สึกว่าไปทำอะไรแบบนั้นล่ะทำไมถึงเอาหน้าตัวเองเนี่ยไปสักแบบนั้นริชาร์ลิซอนเลยตัดสินใจโอนเงินให้ริชาร์ลิซอนจำนวน 30,000 ยูโรนะครับก็ประมาณล้านกว่าๆแหละเพื่อให้ริชาร์ลิซอนเนี่ยไปลบรอยสักใบหน้าของเนย์ม่าเนี่ยออกจากแผ่นหลังของตัวเองซะนะโอ้โหถือว่าลูกพี่เนย์ม่าไม่ปราบปลื้มสักเท่าไหร่ที่ริชาร์ลิซอนไปทำแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าจะเป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็นตำนานอันนี้ก็ต้องดูความคิดเห็นหรือว่า สิ่งที่ริชาร์ลิซอนจะออกมาให้สัมภาษณ์แล้วกันนะก็ต้องมารอดูแต่เนย์ม่าไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่ที่ทำแบบนี้ก็เลยโอนเงินให้เพื่อที่ไปลบหน้าของเนย์ม่าออกจากหลังริชาร์ลิซอนนะครับก็ต้องมาตามดูกันต่อไปขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม